สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดฟุตบอลวันนี้นะครับเป็นประจำทุกวันนะครับหลังเที่ยงจะมีการอัพคลิปใน channel ใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมนะครับก็ในหน้าคลิปนะครับจะมีการคัดออกมา2ตัวในทุกๆวันนะครับนะส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมนอกจาก2ตัวนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่บอยจิ96นะครับมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานที่ผ่านมากันก่อนนะครับเมื่อวานเนี่ยเลือกออกมา2คู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับให้เชียร์ไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเมื่อวานก็สามารถเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้ครับ2-0ก็ได้เฮกันไปเต็มๆนะสำหรับคู่นี้นะครับเมื่อวานเรทอยู่ที่สเปอร์เหนือกว่าที่1ชั้นนะครับคู่นี้ได้เฮไปนะครับ ส่วนอีก1คู่อูเดเนเซ่กับซามโดเรียคู่นี้ผมให้เชียร์สกอร์สูงโอ้โหสูง ไม่มาครับสูงไม่มา มาแค่1เม็ดครับเท่ากับว่าคู่นี้เสียไปนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้1เสีย1นะครับหน้าคลิปนะครับแต่ถ้าใครเข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มนะครับตัวที่คัดออกมาเนี่ย วานตามแฮนดิแคปนี่มานะครับ นะมาเลยนะครับแต่ว่าตาม สูงต่ำเนี่ยไม่มานะครับก็ถ้าใครเลือกเชียร์ก็ถือว่าได้เฮกันไปนะครับใครสนใจก็อย่าลืมครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ครับ โอเคครับฟุตบอลวันนี้วันจันทร์ที่17พฤษภาคม2564ครับตัวเลือกวันนี้ถือว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ เลือกยากด้วยนะครับนะ แต่ว่าวันนี้ก็คัดออกมาครับ2คู่ คู่แรกที่จะไปดูครับไปที่ฟุตบอลเซกุนด้าสเปนกันก่อนครับลีกา2ของสเปนเนี่ยนะครับผมจะไปที่เกมระหว่างคิโรนาครับเจอกับสปอร์ติ้งคีคอนครับผม คู่นี้ครับไปดูฟอร์มกันก่อนครับคิโรนาช่วงนี้ฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยครับชนะมา4นัดติดต่อกัน นัดล่าสุดนี่บุกชนะ โลโกเยส 4-1 นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่7นะครับแต้มนี้เท่ากับ คู่แข่งที่จะเจอกันในวันนี้อย่าง Sporting Gijón ครับที่61คะแนนทั้งคู่ ส่วนคีคอนรั้งอันดับที่5นะครับฟอร์มช่วงหลังเป็นอย่างไรครับก็นี่ครับชนะ1เสมอ2แพ้ไป2ครับ คีคอนเป็นทีมที่ ยิงน้อยเสียน้อยครับนะยิงน้อยเสียน้อยมากๆนะครับ เกมออกไปเยือนเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้น รัดกุมเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนคิโรนาในบ้านชนะมา3เกมรวดครับคู่นี้ แฮนดิแคปนะครับ นะแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูแฮนดิแคปผมพาไปดู head to head ก่อนนะครับ ก็คู่นี้ส่วนใหญ่จะจบลงด้วยผลเสมอกันนะครับ ถ้าจะเป็นผู้ชนะจะเป็น Sporting Gijón นะครับที่เล่นในบ้านแล้วเอาชนะได้นะครับคิโรนาชนะคีคอนได้ล่าสุดเนี่ยย้อนไปซีซั่น 2013 เลยนะครับ นะโอเคไปดูแฮนดิแคปนะครับ คิโรนาเหนือกว่าที่ เสมอควบครึ่ง-5นะครับ ถ้าเชียร์ Sporting Gijón เนี่ยโหดูครับได้แค่ 0.78 เท่านั้นเองนะครับ นะแต่ถ้าเชียร์คิโรนานี่ถือว่าน้ำล้นเลยนะครับ คู่นี้เนี่ยตามแฮนดิแคปยังถือว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับแต่ว่ามุมที่ผมจะขอเลือกเชียร์ในวันนี้นะครับ ผมมองว่าโอกาสที่จะสกอร์ต่ำ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดูจากภาพรวมนะ โอกาสที่จะต่ำนะครับถ้าจะมีผู้ชนะผมเชื่อว่าน่าจะชนะกันแบบเบียดเบียดแค่ 1-0 นะครับหรือว่าถ้าจะเสมอไม่ 0-0 เลยก็จะเสมอ 1-1 นะครับก็จะเจ้าไปนะครับดังนั้น ผมขอเชียร์สกอร์ต่ำคู่นี้ครับ เลือกเชียร์สกอร์ต่ำไปนะครับคิโรนากับสปอร์ติ้งคีคอนครับผม โอเค ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับผมจะไปที่ฟุตบอล เซเรบีอิตาลีรอบเพย์ออฟครับผมในรอบรองชนะเลิศนะจะเตะกัน2แมตช์นะครับแมตช์นี้เป็นเกมแรก คู่ที่ผมจะเลือกนะครับเป็นเกมระหว่างซิตาเดล่ากับมอนซ่าครับ ไปดูฟอร์มกันก่อนครับ ซิตาเดล่าเนี่ย ก็ผ่านรอบ เพย์ออฟ ขั้นแรกมานะครับเจอเบรชชาครับชนะมาได้ 1-0 นะครับตอนจบซีซั่นเนี่ยพวกเขาจบด้วย อันดับ 6 นะครับ จบด้วยอันดับ 6 ส่วนมอนซ่าเนี่ยจบด้วยอันดับ 3 นะครับจริงๆมีลุ้นเบียดขึ้นอันดับ 2 นะแต่ก็ทำไม่ได้นะครับต้องมาเพย์ออฟนะครับ ฟอร์มของมอนซ่าช่วงหลังเกมเยือนนี่ค่อนข้างดีนะชนะมา 2 เกมติดก็ ช่วงท้ายๆซีซั่นเน้นเต็มที่นะครับแต่ว่าผลงานในบ้านของซิตาเดล่าเนี่ยครับช่วงหลังดูครับ 7 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับผม ถือว่าคู่นี้สูสี ดูดีกันอย่างแน่นอนนะครับเป็นเกมเพย์ออฟนัดแรกครับสถิติการเจอกันครับ ช่วงหลังเป็นมอนซ่าที่ดูดีกว่านะครับในการเจอกัน3เกมหลังสุด นะฮะ4เกมเนี่ยเสมอ1ชนะ3นะสำหรับมอนซ่า ก็ head to head ดีกว่า เล็กน้อยนะครับ มาพูดถึงเรื่องเรทราคากันหน่อยนะครับวันนี้เนี่ย ให้เสมอกันนะครับแต่น้ำไปอยู่ทางฝั่งของมอนซ่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือเสมอมอนซ่านั่นเองนะครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยจุดที่ผมจะไปเชียร์นะครับ ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยเป็นเกมนัดแรกนะครับ ดูแล้วโอกาสที่จะ ดึงเชิงนะสำหรับมอนซ่าเนี่ยเพื่อที่จะไปเล่นนัด2ก็ น่าจะเยอะอยู่นะเกมนี้ก็อาจจะไม่ได้เน้นบุกอะไรมากมายนะครับดังนั้นผลเสมอ ก็น่าจะเพียงพอนะครับแล้วก็น่าพอใจสำหรับมอนซ่าเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมให้เชียร์ สกอร์ต่ำนะครับใน ฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีรอบ เพย์ออฟนะครับผม เท่ากับว่าวันนี้เนี่ย มาสกอร์ต่ำทั้ง2คู่เลยนะครับในเซกุนด้า สเปนครับคู่ระหว่างกิโรนากับคีคอนครับ ต่ำที่2นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับในเซเรียบีอิตาลีรอบเพย์ออฟครับซิตาเดล่ากับมอนซ่าครับต่ำที่2ครับ 2.5 นะครับนี่ก็คือ2คู่ที่เลือกออกมาในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเติมก็อย่าลืมนะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ครับที่บอยจิ96นะครับใครที่ชอบเหมือนกันก็ตามกันได้เลยนะครับผมหรือว่าอยากจะเข้ากลุ่ม Facebook นะครับก็สามารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าไปร่วมกลุ่ม Facebook ได้แบบฟรีๆนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ โอเคครับก็วันนี้ คัดออกมาให้2คู่นะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านได้เฮกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ